มาช่วยข่อยเฮ็ดงานหน่อยพี่น้อง ร้อยเสื้อกางเกง เห็นบ่ <laughs> มาช่วยให้ข่อยเฮ็ดงานหน่อยแล้วพี่น้อง เฮ็ดงานพี่น้องเฮ็ดงานร้อยเสื้อกางเกงอยู่เด้อจ้า เย็บกางเกงจ้ะพี่น้อง อืม ร้อยหัวกางเกงร้อยหัวกางเกง ฝนกำลังมาอีกแล้วพี่น้อง อืม ร้อยหูร้อยหู ร้อยหูกางเกง เฮ็ดงานพี่น้อง เย็บผ้า เย็บผ้าอยู่บ้าน ฝนมาอีกแล้วมืดตึ๊บเลยพี่น้อง อืมใส่หูใส่หูสิว่าข่อยเฮ็ดหยังกิ๊กกิ๊กแก๊กแก๊กอีก <laughs> เย็บผ้าจ้า เย็บผ้าอยู่บ้านนะจ๊ะ ร้อยหูร้อยหู ฝนตกหมออื่นน้ำท่วมแล้วพี่น้อง มาอีกแล้วนี่มืดตึ๊บมาอีกแล้ว เย็บผ้าอยู่บ้านพี่น้อง เย็บกางเกง เย็บโบ โบคุ้มเก้าอี้ กางเกงสิ เกงกีฬา โบ โบคุ้มโต๊ะจีนน่ะ อันนี้ห้อยหูกางเกงพี่น้อง ใส่หูมัน ดีอย่างหนึ่งเด้ ได้อยู่บ้านอยู่ซองน้ำ ได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้า เย็บเป็นโหลพี่น้อง เย็บเป็นโหลสิ โหลละสามสิบบาท โหลละสามสิบบาท มือละสิบโหล ได้อยู่มือละสิบโหล <laughs> ถ้าเย็บโบกอะ มือละห้าร้อยบาท อยู่ได้บ่พี่น้อง อยู่ได้อยู่เนาะ อาศัยว่าเขาเฮ็ดอยู่บ้านพี่น้อง อาศัยว่าเราทำอยู่บ้าน อะไรอะโฟกัสจังสิบบาท นี่อย่างสิบบาทพี่น้อง โบกระจังขายอะไรคะ อ๋อ เย็บกางเกงจ้า เย็บกางเกงห้อยหูห้อยหูเสือก เสือกสิพี่น้องเสือกเอวมันเนี่ย เย็บกางเกงค่ะ เย็บกางเกงอยู่บ้านเย็บกางเกงโหล <laughs> เย็บกางเกงโหลพี่น้อง เย็บกางเกงโหลเย็บโบโบอันโต๊ะจีนนะพี่น้องที่เขาไปสวมโต๊ะจีนนั่นนั่นน่ะ คือมันมืด มืดเนาะ มืดบ่ อืม นี่ กางเกงสิพี่น้อง รอยเสื่องสิ หูมัน มีกี่ตัวคะ มีกี่ตัว มีกี่ตัวโหลหนึ่งสิบสองตัวเด้ โหลหนึ่งสิบสองตัวเย็บโหลละสามสิบบาทพี่น้อง โหลละสามสิบบาทสิบสองตัวน่ะได้สามสิบบาท เย็บตั้งแต่ เย็บตั้งแต่ ใส่กระเป๋านี่กระเป๋าหลังนี่ ใส่กระเป๋าหลัง เย็บจนเป็นตัวอย่างนี้เลยค่ะ อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ใส่ยาง ใส่ยางนี้ ได้สามสิบบาท <laughs> มือนึงกะ มือนึงกะสิบโหลอืม สามร้อยบาท ดีป่ะพี่น้อง อาศัยว่าเขาอยู่บ้านเขา อาศัยว่าเขาอยู่บ้านเขาคอย รับส่งลูกเขาเนาะพี่น้อง คอยรับคอยส่งลูกเขา อืม เย็บมาได้ หกเจ็ดปีแล้วจ้า อันนี้มันไส้ใหญ่ ถ้าไส้น้อยมันก็จะโหลละ ยี่ยี่ห้ายี่แปดประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ไส้หู ดีอยู่ได้พี่น้องดีกว่าเฮาอั่น ไปเฮ็ดงานโรงงานอยู่กรุงเทพเด้พี่น้อง เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็มื้อละสามร้อยกัน สมัยก่อนข้อยก็อยู่กรุงเทพล่ะ เฮ็ดงานมื้อละสามร้อย เฮ็ดงานอยู่สมุทรสาครอยู่มา ประมาณเกือบยี่สิบปี ก็สามร้อย ค่าเช่าห้อง เดือนละสองพัน <laughs> อันนี้เราอยู่บ้านเราก็ยังว่า บ่ได้เช่าบ้านนะพี่น้อง อยู่บ้านเรา อยากกินก็กิน อยากนอนก็นอน อยากพักก็พัก ไม่มีไผบังคับเราได้เนาะ แม่นบ่ อืม เขาไปขายตัวเท่าใดตามตลาดนัดนี่ ตัวละเจ็ดสิบห้าบาทนี่พี่น้องเนาะนี่ แม่นบ่ ตัวละเจ็ดสิบห้าบาท มืดแท้ ห้อยสิ <laughs> เสียบดึงเสียบดึง <laughs> ฝนมืดไหมเลยจ้ะพี่น้อง หมองอื้อน้ำท่วมหมดแล้ว สวัสดีจ้า อืม เป็นเข็ม เข็มเย็บกระสอบมันสิ ถ้าเย็บโบ โบไอ้ที่เขาคุ้มเก้าอี้อ่ะ โต๊ะจีนอ่ะพี่น้อง ผ้าคลุมกับโบอะ มันได้ตัวละห้าบาทดิ ไปเย็บนะ ช่วงนี้มันเข้าพรรษาเลยบ่ค่อยมีงาน ถ้าเย็บโบมันสั้นได้ ได้มือละ มือละร้อยตัว ตัวละห้าบาท อันนั้นได้ดีอยู่พี่น้อง เย็บโบนั่นนะ แต่ช่วงนี้มันเข้าพรรษาเลยบ่ค่อย มันยังบ่ค่อยมีงาน สีมันมืดเนาะ มืดบ่ มืดว่ะ ฝนตกดีดีเลยพี่น้อง มองไปใส่กับเขียวเขียวหญ้ากับเขียว บ้านไผน้ำท่วมเลยเนาะ เบิ่งข่าวก็มีแต่น้ำท่วม ไปแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานต่อจ้า